เอาเอาทิชชู่ออกก่อนกูขอร้อง
เช็คยางเช็คยางหิวแล้วหาอะไรกินก่อน พักพักฮะแวะกลางทาง หิวว่ะ โคตรหิวเลย <laughs> อืมอืมไอ้ต้น หลังจากเอาพวกปลากระป๋องไปยืดเส้นยืดสายครับ <laughs> ไอ้นี่ไอ้บาสไอ้นี่ต้น ฮะ โหดูแต่ละคนดูดิ แล้วมันยัดมาในรถฟอร์ดผมฮะคิดดูโอ้โห แม่งสุดยอด
อย่าเอามาประจานอายเขา
<laughs> เฮ้ยถือน้ำหน่อยดินิก เออ เอ้าทำไมไม่คุยกันวะจะซื้อน้ำไม่คุยกันเลย ซื้อมาทำไมเยอะแยะ ดีฮะจะได้ไอ้นี่มาหน่อยตัวเล็กๆไม่นั้นโหตายรถผม อัดกันลงไปในฟอร์ด
ไม่
ไอ้ต้นนั่งรถคนเดียวก็พังแล้วค่ะ
<laughs> ต้นนั่งคนเดียวก็ตันละ
พัง
อ๋อพังแล้ว <laughs> นี่ฮะรถ
พับบอกก่อน
บอกว่าตังครับบอกยัง
พับบอกก่อนพับบอกก่อน บอกแล้ว
พับเหรอพับไหมอ่ะ
พับครับ
จริงเหรอนั่งไม่ไหวเหรอไอ้เหี้ยไม่อย่าพับเลยเดี๋ยวบอกกูพัง
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวรถกูพังอย่าพับเลย
พับเลย
ถึงทะเลแล้ว
ชู่ในรถพี่เบนซ์ที่กูนุกก็ชักว่าวทิ้งไว้
ไอ้เหี้ยไอ้แบงค์เช็ดทิ้งไว้
เหมือนเลยสภาพมึงดู ยังชักว่าวทิ้งเลย ปิดจะแรงเลย
เป็ดงิ้วมากสัตว์
รถบัสเขายังไม่มาเลย
เฮ้ยทำไมโหเราเนี่ยแม้เรามาก่อนเวลาหรือเปล่า โหกินปลาหมึกอะหิวเลย แม่แล้วมึงไม่เอารถมาจอดตรงนี้วะ
นี่แหละปิดเทอมเราจะมาที่แบบนี้กัน
เนี่ยทางลงมันต่ำไม่
อ่าฮะ
ป๊อก
ลง
ถ้าลงต่ำๆไม่ลงให้กูลงสูง
มามาถึงยัง
มาทำแล้วนะอาสา
มันมันตามมาแล้ว
มาทำกิจกรรมค่ายอาสาค่ะ
ครับ เอ่อเอาขยะมาทิ้งเอ้ยเหรอเหรอ
เก็บขยะ ไม่ใช่มาเก็บขยะ
เก็บขยะ
ไม่ไหน
เอามาทิ้งขยะ
เอามาทิ้งขยะ
เอาดิเอาขยะมาทิ้งไอ้พวกนี้
ขอขอสัมภาษณ์คนพื้นที่หน่อยฮะ เออคนพื้นที่ฮะ
ไม่มีใครคุยด้วยคุยกับหมาเลย
<laughs> ครับคนพื้นที่ฮะ อ๋อ เป็นยังไงครับ ที่นี่เป็นยังไงบ้างฮะ ยี่กูจะโดนกัดไหมเนี่ย เอ้ยเล่นด้วยอ่ะหมาเล่นด้วยอ่ะ
เป็นยังไงวะ
ฮะ
ซอโซ่กันละ
เออซอโซ่กะลัน
หมาดมตูด
หมาดมตูด ตัวเมียด้วยตัวเมีย
จริงเปล่า
ใช่ตัวเมียดูนมเลย
ไปเล่นกับมัน
อุ้ยขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
แดกแม่งเลย
ขอมือหน่อย
ขอมือหน่อยค่ะ
ขอมือหน่อย
All you gotta do is make it hot. And then you know you got my body locked. If you get it right the first time, then you know you got it anytime you want it, babe. Babe. All you gotta do is, all you gotta do is hot, hot. All you gotta do Is all you gotta do is hot, hot. All you gotta do is all you gotta do is hot, hot. All you gotta do is make it hot, babe. I must admit that I'm ready to go the distance with you, 'cause it's been a long time since I had a man to make me feel the way you do. The situation is hard to explain, 'cause you never put your hands on me, but I feel our chemistry. So I'll give you a try, and if you do me right, then boy, you know you got me. All you gotta do is all you gotta do is hot, hot. All you gotta do is, all you gotta do is hot, hot. All you gotta do is make it hot, babe.
ยึดครองพื้นที่แล้วก็เรื่องที่ดินทำกินไม่มีน้ำไม่มีอะไรนะครับท่านก็เลยไปจัดตั้งโครงการพระราชดำริที่นั่นเป็นชื่อว่าโครงการพัฒนาที่ราบเชิงเขาสระแก้วปราจีนมีคำว่าสระแก้วปราจีนเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สระแก้วแต่ว่ามันห่างจากปราจีนประมาณเกือบสองร้อยโล สระแก้วนะครับร้อยร้อยกว่าโล ก็ก็เลยก็เลย มีชื่อโครงการนี้แล้วก็ท่านก็ไปจัดสรรที่ดินทำกินทั้งหมดสิบสี่หมู่บ้านที่ที่โซนที่ผมอยู่ ในพื้นที่จัดสรรน่าจะเป็นน่าจะเป็นเกือบแสนไร่ ก็มีมีก็เริ่มมีมีสร้างหมู่บ้านให้สิบสี่หมู่บ้านแล้วก็มีที่ทำกินแบ่งให้คนละสิบไร่สิบห้าไร่ก็แล้วแต่รุ่นรุ่นแรกๆก็ได้เยอะหน่อยสิบห้าไร่นะรุ่นหลังๆมาก็น้อยลงน้อยลงก็ตามพื้นที่ครับ ก็จะเป็นรุ่นพ่อได้เป็นรุ่นที่สอง อ่าเป็นกลุ่มคนรุ่นที่สองที่ที่ได้ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่ที่เราก็เลยจะทำกิจกรรมหรือทำอะไรตอบแทนเพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตอบแทน ได้ขนาดไหนมากมายผมเริ่มทำกิจกรรมจริงเริ่มคิดเรื่องนี้ตอนที่เรียนเรียนอยู่เหมือนพวกเราเนี่ยนะจากเชียงรายมาอยู่ที่บ้านคือผมไปเรียนที่เชียงรายก็เลยมาอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องบ้านดินขึ้นมามันก็เลยมีชื่อคำว่ารอยยิ้มบ้านดิน ตอนหลังเนี่ยเราก็เริ่มเริ่มจะประสาน ประสานใหม่ เราค่อยๆทำครับ เหตุผลที่ทำก็คือเราอยากสร้างคือเราอยากสร้างรอยยิ้มให้กับ ในสังคมนิดๆนึงไม่ไม่ต้องเยอะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคนในสังคมยิ้มหรือว่ามุมไหนของของของมุมของประเทศไทยก็แล้วแต่มีรอยยิ้มมีสิ่งดีๆงามเข้าไปช่วยเหลือเขาเข้าไปให้ให้เขาเนี่ยผมเชื่อว่า ถ้าถ้าวันหนึ่ง ท่านเห็นหรือท่านทราบเรื่องราว เชื่อไหมว่าท่านจะยิ้มได้ท่านก็จะยิ้มออกว่าเอออย่างน้อยก็มีคนหนึ่งนะหรือว่าจุดจุดหนึ่งที่ที่เดินตามหรือว่า ตั้งใจที่จะทำอะไรให้ให้คนอื่นบ้าง ตามตามตามท่านถึงแม้ว่ามันไม่ได้มากมายอะไรถึงแม้ว่าเราไม่ต้องใช้ทุนอะไรสูงมากมายนะครับ อันนี้เป็นเป็นสาเหตุ
All you gotta do is make it hot. And then you know you got my body locked. If you get it right the first time, then you know you got it anytime you want it, babe. All you gotta do is, all you gotta do is hot, hot. All you gotta do is, all you gotta do is hot, hot. All you gotta do is, all you gotta do is hot, hot. All you gotta do is make it hot. Babe. Babe.
นี่ก็ขยับนิดนึงตรงนี้มาจอดตรงนี้ได้ นี้ช่วงบ่ายเนี่ยตอนแรกเราเป็นการเก็บช่วงบ่ายที่เราขอขอทำเข้าช้านิดนึงนะเพื่อให้เก็บ
ทะเลทะเล วู้ฮู้
พี่เบนมันต้องเลย เลยอันนี้ไปอีกสองกิโลแล้วจะมีรถตู้หันหน้าเข้าหาทะเล
อ่ะฮะ
เออ นั่นแหละ ตอนนี้ยังไม่ถึง
อ่ะคันนี้ไม่ใช่เอ้ยไม่ถึง
อ๋อถ่ายรูปก่อน แม่ถ่ายรูปก่อน
โอ้คุยไอ้อะไรวะกูไม่นั่น
โอ้
ว่าแล้ว
ไอ้จิ๋วมึงโห navigator กูพาผิดไอ้เหี้ย
จบ เอาแล้วกูเห็นมึงไล่รถตู้กันเรียบร้อยแล้วกูก็นึกว่ามึงเดินไป
จิ๋วมึงก็ให้ให้เขาแชร์ location ดิวะ
เออ กูเดินก็ได้
เหี้ยกูเลยนะมึงก็แชร์ location ดิวะให้เขาแชร์ location
เออมันถึงแล้วเขาแชร์มาแล้ว
เปิดแอร์เลย